สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายครับ MC999 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี รถที่สวย รถดีๆ ใหม่น้อยๆ ปีใหม่ๆ แบบนี้ต่ายหามาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาในตัวเจ้าเก๋งเล็กนะครับ รถครอบครัวเล็กๆ สบายๆนะครับ ไปทำงานไปจับจ่ายไปส่งลูกทุกอย่างสบายหมดคันนี้ ในช่วงที่น้ำมันแพงๆ ต้องอีโคคาร์เท่านั้นครับผม วันนี้ต่ายได้นำเจ้า MITSUBISHI Attrage นะครับคันนี้เข้ามาแล้ว Attrage คันนี้สวยจริงๆ ไมล์น้อยจริงๆ ไมล์วิ่งมาแค่ 20,000 โล แต่เดี๋ยวต่ายพาชม พาดูให้พี่ๆเลือกในช่อง YouTube ช่องนี้แหละ ที่สำคัญกดติดตามต่ายสักนิดนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงหรือสะดวกโทรหาต่ายที่เบอร์โทร 094-556-1036 ครับ 094-556-1036 มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอนนะครับ ผมมา ชมกันวันนี้สีขาวสวยๆ คันนี้เลยนะครับ กับเจ้า MITSUBISHI Attrage ปีจดทะเบียน 2021 นะครับ เดือนเมษายน ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 20,000 โล เพราะฉะนั้นการันตีสูง การันตีห้าง การันตีจริงๆ จาก MC999 อีกต่างหาก รถสวยไมล์น้อยคันนี้เราพร้อมจำหน่ายให้พี่ๆเป็นเจ้าของ ถ้าพี่มองหาเจ้า Mitsubishi คันนี้อยู่ Attrage เนี่ยต่ายแนะนำคันนี้ให้พี่เลือกนะครับ เป็นทางเลือกให้พี่เลย เพราะสีโดน สมรรถภาพโดน เครื่องเลขไมล์ใช้ได้หมดเลยนะครับ มาไม่ได้เยอะมากมายในอีโคคาร์คันนี้สวยๆแบบนี้ ปีใหม่ๆแบบนี้ไมล์น้อยๆแบบนี้เนี่ยต่ายเปิดไม่แพงด้วยนะ ที่สำคัญคันนี้จดทะเบียน 2021 เดือนเมษายนต่ายเปิดราคาขายอยู่เพียงแค่ 379,000 บาทพี่ 379,000 บาท ไมล์ 20,000 โลเนี่ยแหละครับรถอีโคคาร์ที่ประหยัดและสบายกระเป๋าพี่แน่ เพราะว่าถ้าพี่ไม่ดาวเลย พี่ผ่อนอยู่ 7,000 บาทเนี่ยครับ สบายสบายครับพี่ 7,500 บาทสบายกระเป๋าพี่แน่นอน ในระยะเวลาผ่อน 7 ปี หรือพี่สะดวกผ่อนน้อยลง หรือซื้อสดซื้อผ่อนไม่มีปัญหาโทรหา โทรสอบถาม โทรติดต่อต่ายได้ที่ 094-556-1036 ครับ เบอร์นี้ได้เรื่องแน่นอนพี่มา เดี๋ยวต่ายพาชมอีก ห้องเครื่องสวยๆ และที่สำคัญเนี่ยแหละให้ดูกันเลยนะ รถเก๋งดูไม่ยากพี่โดนไม่โดนมายุบไม่ยุบมาดูง่ายพี่นะรูเลยม็อกต่างๆ จุดต่างๆเนี่ยแหละคันนี้สวยๆเดิมๆ ต้องใช้คำว่าไม่มีแกะอะไรทั้งสิ้น 20,000 โลที่ใช้งานมาแค่ดิวรอบน้ำมันเครื่องกับทางห้างทางศูนย์เท่านั้นเองนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับเบนซินแต่ย้ำนะคันนี้เป็น 3 สูบเบนซิน 1,200 cc 78 แรงม้า ระบบเบรก ABS Airbag มีแน่นอนทุกวันนี้เป็นสินค้าที่ว่าต้องควบคุมละนะ เป็นกฎหมายของไทยเนี่ยแหละครับ 379,000 บาท พี่เป็นเจ้าของ MITSUBISHI Attrage ได้ง่ายๆ ไม่ดาวน์เลยผ่อนอยู่ 7,500 บาท ระยะเวลาผ่อน 7 ปี หรือจะผ่อนน้อยกว่านั้นได้ไม่ใช่ปัญหานี่เป็นโฉมปัจจุบันนะครับนะเป็นตัวโฉมปัจจุบันที่วิ่งอยู่บนถนน เดี๋ยวเราไปดูภายใน ภายในคันนี้ Mitsubishi เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำก็โอเคสปอร์ตอยู่แล้ว Mitsubishi ทรงเร้าใจทรงสวยอยู่แล้วนะครับ กุญแจรีโมทกุญแจสตาร์ทนะครับแอร์เครื่องเล่นเครื่องเสียง เป็นระบบตัวเกียร์ automatic นะครับ เครื่องเล่นเครื่องเสียงคันนี้ก็สวยงามอยู่แล้ว control ต่างๆที่พวงมาลัยทั้งรับโทรศัพท์ เครื่องเล่นเครื่องเสียงปรับย้ายช่องจูนช่องเปลี่ยนช่องเลขไมล์ก็อยู่ที่เนี่ยแหละครับ 19,800 โลที่ต่ายบอกไว้เนี่ยแหละครับไมล์น้อยๆคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะกันลื่นกันไถลมีด้วยในตัวของเจ้า MITSUBISHI Attrage นะครับอยากได้คันนี้ชอบคันนี้สีขาวๆแบบนี้ ปีใหม่ๆแบบนี้ไมล์น้อยๆแบบนี้ ติดต่อต่ายได้ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี รถที่สวย รถดีๆต่ายพร้อมส่งมอบให้พี่ต่ายพร้อมจัดจำหน่ายให้พี่นะครับลำลูกกาคลอง 7 เปิดทุกวันนะของเราเนี่ย MC 99 8โมงเช้าปิด 6โมงเย็น วันนี้ต่ายนำเจ้า MITSUBISHI Attrage มาแล้ว 379,000 บาทเนี่ยแหละครับ 7,500 บาท ระยะเวลาผ่อน 7 ปี ติดต่อต่ายได้ที่เต็นท์เลยนะครับ หรือ 094-556-1036 ครับผมวันนี้รถที่สวยแบบนี้กับต่ายคนนี้ไปก่อนพี่ แต่ถ้าพี่ชอบพี่อยากได้เข้ามาพี่เชิญทุกคนเชิญทุกคนจริงๆนะครับครับผมวันนี้สวัสดีครับ